สวัสดีครับพบพ้อกับสังวาลงานปั้นเนาะครับมื้อนี้ก็ คือตกแต่งดอกบัวเนาะครับ ดอกบัวบานครับช่วงนี้ก็คือ เฮ็ดกีบน้อยกีบสั้นสองสั้นสามเข้าไปทางในเนาะ แต่ก็บ่ทันได้ขัดเนาะครับเฮ็ดเป็นกีบสั้นสองสั้นสามเข้าไปด้านใน ด้านนี้ผมก็โป้ปูนแล้วเนาะครับผมก็โป้ปูนแล้ว บ่ทันได้ปั้นเนาะ ซุ่มปั้นแล้วก็คืออยู่ช่วงทางหน้าพุ่นเนาะครับช่วงทางหน้า อยู่พระปางประธานพรเนาะครับ ขณะนี้ก็ปั้นอยู่วัดภูกระโรน บ้านหนองกงธมาเนาะครับอำเภอวังสามหมอ ขณะนี้ก็ คำแนวเนาะครับหมดปูนพอดีก็มื้อนึงก็บ่ได้หลายดอกเนาะครับมื้อนึงก็ได้อยู่ประมาณ1 2 3 8ดอกเนาะครับ มื้อนึงก็ได้อยู่8ดอก ส่วนที่มาฝากตะไคร้ ใส่อีกส่วนมาโป้ปูนรอบหน้ารอบใต้รอบเทิงเนาะ ครับมื้อนี้ก็ได้ตัวเด็ดมาฝากคือเก่าเนาะครับ จากพ่อใหญ่ จันเนาะครับพ่อใหญ่จันฝันดีเนาะเพิ่นก็ขึ้นมานั่งเอา ได้ในนิมิตของเพิ่นเสมอเสมอล่ะ แต่เมื่อวานนี่เพิ่นก็บอกอยู่เนาะ เมื่อก่อนนี่เพิ่นก็แล่นกายเมื่อวานเพิ่นก็บอกอยู่แต่หังบ่ได้เอาลง ก็ติมาเอาลงมื้อนี้เนาะครับเนาะ คือในนิมิตของเพิ่นเนาะ เพราะว่าเพิ่นฝัน ในนิมิตของเพิ่นก็ตีเอามาให้ท่านผู้ชม มาตีปริศนากันเนาะคือความฝันเนาะ เพิ่นก็บ่ให้เป็นโตแต่ก็ ให้ก็บ่ว่าให้เนาะ แต่ให้ตีเอาว่าซั่นแต่ว่าเว้าไปเว้ามาก็ลงตัวเดียวกันอยู่เนาะ เดี๋ยวแอดสิพาท่านผู้ชม มาคุยกันเรื่อง เพิ่นฝันในนิมิตเนาะ นี่ครับ ช่วงเทิงเนาะครับช่วงเทิงของดอกบัว ถ้าสีชมพูเขาแล้วก็คงสิเป็นดอกบัวเนาะครับท่านผู้ชม ลักษณะของดอกบัวมันติซ้อนกันเนาะ มันติซ้อนกันแต่ละปลายเนาะ แต่ละปลาย แต่ก็ติได้เฮ็ดอีกคือเก่าครับช่วงนี้ก็ยังบ่ทันได้ถูกใจ ซุม แม่จังหันเพิ่นเนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันว่าง มันว่างว่าซั่นที่จริงคันเป็นบัวขวมบัวหงายมันก็ว่างช่วงนี้เนาะเขี้ยมปลายเนาะ ก็ติมีดอกสองซ้อนทางในคือเก่าเนาะ แต่อันนี้ มันเป็นบัวหงายมันก็เลยลักษณะของปลายก็ออกมานี่อยู่ แต่ว่าเพิ่นอยากให้เอาออกมาอีก แต่แอดก็สิได้เฮ็ดดอกไม้ขึ้นมาเนาะ เฮ็ดดอกไม้ออกมาให้เพิ่น ก็สันติบ่แล้ว ด้านพุ้นก็แล้วล่ะครับ แต่ว่าแม่ออกแม่จังหันเพิ่นท้วงเนาะ อยากให้เฮ็ดออกมาอีก ชั้นนอกอีก ชั้นแรกล่ะ แต่ให้สับวาง คือมันก็เป็นว่างๆ เพิ่นว่าเนาะ แต่ก็มีดอกชั้นสองออกมาอยู่ แต่มันมองบ่เห็น เพราะว่ามันอยู่เลิก คนอยู่เลิกอยู่ใต้ ถ้าหากบ่อยู่สูง คันฐานบ่สูงก็สิพอดีอยู่เนาะ เพิ่นก็เลยว่าบ่งาม คันมีออกมาอีกจักกีบก็สิดีว่าซั่น ก็เลยสิได้เฮ็ดให้ถูกใจเพิ่นเนาะ นี่ล่ะครับ เฮ็ดงานแต่ละหม่องหาเทื่อก็ว่าสิแล้วก็ เพิ่นอยากได้แบบนั้นเสริมอีก แบบนี้เสริมอีก ก็ได้เฮ็ดให้คือเก่าเนาะ เพราะว่าตามใจเจ้าภาพเพิ่นเนาะ เพราะว่าช่างก็เฮ็ดให้ได้หมด ถ้าหากบ่งามก็ติได้เนาะครับ เพราะว่าแอดก็สิได้เสริมให้เพิ่นอีกเทื่อหนึ่ง แต่เฮ็ดดอกชั้นสองชั้นสามให้แล้วก่อนเนาะ นี่แหละครับ พระปางประทานพรเนาะครับ พระปางประทานพร ถ้าหากสนใจก็มาติดต่อเด้อครับเด้อ เบอร์โทรก็ 0627269206 เนาะครับ พาท่านผู้ชมชมอีกเทื่อหนึ่งเนาะ บางเทื่อบางทีผู้เขามาชมทีหลังบ่ทันได้เห็นโฉมหน้าของเพิ่นเนาะ พาท่านผู้ชมชมโฉมหน้าของเพิ่น ครับ โฉมหน้าเพิ่นก็งามส่ำนี้เนาะ ฝีมือแอดก็เฮ็ดได้ส่ำนี้ล่ะ ปางนั้นก็แล้วมาได้หลายมื้อเนาะ สองสามมื้อแล้วก็ได้ขวมมาเฮ็ดดอกบัวทางพี้ แต่อีกมื้ออื่นมื้อฮือก็คงสิแล้วชั้นนอกชั้นในเนาะ ก็สิได้เฮ็ดจีบนอกรอบอีกจักรอบ ข้างละรอบ ด้านนั้นก็สิได้เฮ็ดรอบหนึ่งอีกคือกัน จั่งสิแล้วเนาะ ครับ แล้วนี่ก็สิได้เฮ็ดพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกสององค์เนาะ ด้านละสององค์ คือเพิ่นเฮ็ดเอาฐานมาตั้งไว้ข้างละสององค์เนาะ ทางนั้นก็สององค์คือกัน ต่อแขนต่อมือให้เพิ่นเนาะ เป็นเกศเป็นเครื่องประดับเพิ่นทุกอย่างนั่นล่ะ สิได้แต่งให้ใหม่หมด เพราะว่ามันก็กองอยู่สิ้นไผสิ้นมันเนาะ แล้วนี่ก็จั่งสิได้ไปย้ายไปวัดป่าดานเม็กเนาะครับ วัดป่าดานเม็ก พญานาคสามเศียรกับพระพุทธเจ้าน้อยองค์หนึ่งเนาะ บุดดาเบบี้เนาะ มีสองอย่าง แล้วก็สิย้ายไปคำเลาะ ปั้นหงส์ใหญ่เนาะครับ กับช้าง ช้างคู่หนึ่งก็บ่ฮู้ว่าสิใหญ่สิน้อยเนาะ แต่ว่าช้างคู่หนึ่งอยู่ ก็ติย้ายไปครับบ้านน้อยนาดูนอีกเทื่อนึงก็จังติย้ายไปพู้นบ้านพรเจริญบ้านค้อน้อยจังติวัดจังติเข้าวัดอโศกธรรมารามเนาะ อโศกธรรมารามแล้วจังติย้ายไปบ้าน ดงสมบูรณ์ทางฟากสะพานไหลหลอดทางอำเภอท่าคันโทอีกเทื่อนึง ขณะนี้ก็ปั้นอยู่วัด ภูกระโดนบ้านหนองกรุงธรรมาเนาะครับเนาะ ครับที่เล่าความฝันให้ฟังเนาะความ ปริศนาคือความฝันในนิมิตของพ่อใหญ่จันทร์เนาะเพิ่นว่า เห็น คนผู้หนึ่งว่าซั่นค้อนเขียงมาเพิ่นว่าค้อนเขียงมาม่นม่นเขียงงามว่าซั่น ค้อนเขียงมา บาดมาปงไว้ อยู่ในถงเพิ่นมีเนื้อว่าซั่นเนื้องามงามแดงจึงคืงว่าซั่นเนื้อ เอามาปงไว้จุดกลางคักคักว่าซั่นจุดกลางเขียงว่าติฟักติซอยนั่นละเพิ่นว่า เตรียมมาซอยเตรียมมาฟัก เพิ่นว่าอยู่ใน ปกติคันเห็นในนิมิตคราวเดียวก็ปั๊บหนีโลดว่าซั่นแต่นี่เป็นเนื้อเป็นเขืองข้างกันอยู่ก็โดนโดนว่าซั่นเพิ่นว่า เขาเจ้าเตรียมมาซอย เนื้อที่อยู่กลางจุดกลาง เขียงว่าซั่นเพิ่นก็เลยตีให้เนาะ แอดก็เลยตี เขียงอันนึง เขียงอันนึงเป็นหนึ่งแอดก็เลยว่าเป็น110เนาะเนื้อนี่ก็คือหนึ่งอีกคือเก่า เนื้อนี่ก็ เนื้อนอเนาะเพิ่นว่าเนื้อนอตัวนอคือเก่าตัวเนื้อนี่ว่าซั่นเพิ่นว่า ก็เลยเป็น1001ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ ท่านผู้ชม คือท่านผู้ชมสิตีว่าเป็นตัวใดก็ตีเนาะครับเนาะคือเพิ่นว่าเห็นเขียงมันงามงามเขียงว่าซั่น แล้วก็มี ผู้หนึ่งผู้แบกพายก้อนเขียงมาแล้วเพิ่นเอาเนื้อออกจากถุงมาปงใส่กลางเขียง ที่มาฟักที่มาซอยจุนั่นละเพิ่นว่าเนาะเนื้อแดงงามงามว่าซั่นเป็นตาแซ่บ แต่ว่าหัง พิจารณาอยู่แต่หังบ่ทันได้ซอยทันได้หยังว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็เลยพากัน ตีกันเป็นเลข0110ว่าซั่นเพิ่นว่าท่านผู้ชม ถ้าหากท่านผู้ชม คิดว่า เพิ่น ว่า1001นั่นก็บางเที่ยบางที่ตีเป็นก็ตีไปคนละโตก็ได้เนาะครับ ตีไปแล้วแต่ดุลพินิจแต่บุคคลเนาะผู้ใดตีเป็นตัวใดก็ตีไปเนาะแต่ว่าตัวเพิ่นให้นั่นคือเพิ่นให้0110ท่านผู้ชมมาตีเอานำกันเนาะ ถ้าหากอยากรุ่นหลายก็รุ่นเที่ยอยากรุ่น ก็แล้วแต่ใจเนาะครับเนาะ รุ่นน้อยรุ่นหลายเพราะว่าก็ลองๆเบิ่ง เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่งลองๆเบิ่งนำเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เข้าอยู่ตลอดครับเพิ่นได้ใบหนึ่งอยู่ งวดบางหัน เพิ่นก็ได้หลายอันคลิปก็ได้อยู่ เพิ่นว่าเนาะ ลงได้หลายคลิปนำเพิ่นก็มาเข้าอยู่ คลิปบ่ได้ลงเนาะ คลิปที่บ่ได้ลงเพิ่นได้อยู่ใบหนึ่งเพิ่นว่า ได้พอได้ทุนพอได้ทำบุญเพิ่นว่า งวดนี้บัดเทียนเข้าอีกเนาะครับ เพิ่นก็มาเอาจั่งซี้ในนิมิตของเพิ่น ครับ ขณะนี้ก็อยู่วัดภูกระโล้นเนาะครับ บ้านหนองกงธรรมาเนาะ เหลียวเห็นอยู่ เห็นหลังคาอยู่ ครับ บางเที่ยบางที่อยากมาชมก็มาเด้อครับเด้อ เชิญเด้อ เชิญได้ครับ เชิญได้ เชิญมาชมอยู่ศาลาแดงๆ มีพญานาคสามเศียร ด้านละสามเศียรเนาะ พญานาคยาวๆ นี่ล่ะ อยู่ศาลาแดงนี่ล่ะ คือแอดก็เฮ็ดอยู่หางพญานาคนี่เนาะ ช่วงนี้ก็เฮ็ดอยู่นี่ล่ะ ถ้าหากท่านผู้ชมอยากมาชม คือมาติดต่อ ถ้าหากติดต่อทางเบอร์ก็ 0627269206 เนาะครับ เบอร์โทรเนาะ ปั้นได้ทุกอย่าง พญานาคเจ็ดเศียรเก้าเศียร เป็นพระเนาะ พระสวยบ่สวย งามบ่งาม ก็คือแอดเอาให้เห็นในโสมหน้าของเพิ่นนี่เนาะ หน้าตาก็เป็นจั่งซี้ล่ะ รูปร่างลักษณะการตกแต่งเก็บรายละเอียดของเพิ่นก็คือ นี่เนาะ โสมหน้าของเพิ่นเนาะ ชมอีกเทื่อหนึ่งครับ ครับ ถ้าหากท่านผู้ชมสนใจก็มาติดต่อเด้อครับเด้อ สุดท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะครับเนาะ ร่ำๆ รวยๆ มาถืกเลขถืกหวยนำกันวันที่ 1 ธันวาเนาะครับ วันที่ 1 ธันวามาลุ้นนำกัน คือ 1001 เพิ่นว่าเนาะ ในนิมิตของเพิ่น เพิ่นว่าเห็นเป็นเขียง เขียงแล้วก็มีเนื้อมาปงไว้อยู่กลางเนาะ เพิ่นว่าเนื้อแดงครึ่งว่าซั่น ครับ สุดท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมจงโชคดีมันหมานเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ